สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดการกดถูกใจนะครับบวกผู้ติดตามนะครับแฟนเพจนะครับใน Facebook นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มีแฟนเพจนะครับแล้วมียอดการกดถูกใจหรือว่ายอดติดตามน้อยนะครับ อะไรอยากจะเพิ่มนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนะครับ นามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับ เราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างนะครับ2ช่องนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครเนี่ยที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมาได้เลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูด้านบนตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook เนี่ยคุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มถูกใจนะครับบวกติดตามแฟนเพจนะครับก็เลือกมาเลยนะครับที่เพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการให้เลือกใช้จะมีความเร็วนะครับของบริการที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็มี rate ราคานะครับที่แตกต่างกันนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่หน้าแฟนเพจที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์หน้าแฟนเพจนะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่100นะครับถึง 50,000 500,000นะครับ คุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามนะครับไปเท่าไหร่นะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ผมก็จะใส่ไปที่100เลยนะครับ พอเราใส่เป็นปริมาณนี้ครับไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการด้านล่างตรงนี้เขาจะคำนวณมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ที่19 บาทเนี่ยก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นลิงก์นะครับของแฟนเพจที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมใส่ลิงก์มาถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอถ้าใส่ลิงก์มาไม่ถูกต้องนะครับยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามเนี่ยแฟนเพจก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้ต้องเช็คดีๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อกันไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับมียอดจำนวนเงินไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับแล้วยังไม่เคยเติมเงินนะครับ ขอให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับ อาจจะเป็นนะครับการสแกน QR Code นะครับอันนี้ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการโอนเงินแนบซิมนะครับก็ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทาง QPay นะครับในช่องทางนี้นะครับก็จะสามารถใช้ได้หลายช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับเพื่อดูว่ายอดการ กดถูกใจนะครับบวกผู้ติดตามนะครับของแฟนเพจนะครับขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองกด refresh หน้าจอเพื่อดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดการกดถูกใจนะครับบวกติดตามแฟนเพจนะครับของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ โดยที่ยอดการกดถูกใจนะครับก็ขึ้นมาที่140แล้วนะครับยอดผู้ติดตามขึ้นมาที่150กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปไม่กี่นาทีเลยนะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ต่อมานะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีลิงก์หน้าไปให้กดคัดลอกนะครับก็สามารถกดคัดลอกนะครับเพื่อแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับ ที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับถึง 5% กันด้วยนะครับ และต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะครับก็ให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีหน้าเมนูให้เราเลือกติดต่อแอดมินนะครับจะมี2ช่องทางนะครับ อาจจะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ